มรับเลยเหรอเดี๋ยว
เอ้ยยังไม่ได้รู้ทุกคนแต่ว่า
พี่วันมาเมื่อไหร่พี่วันมาเมื่อไหร่
EP 6 ปะ
EP 6เออ EP 6
EP 6 EP 7น่าจะประมาณนั้นเนี่ย แหละ
EP 6ใช่
Say something for international fans. Hello everyone.
ฮัลโหล คนนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับโอ้ย
คำซามิดาแปลว่าอะไรวะ
ขอบคุณ
เอออันยองฮันเซโย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีจากฟิลิปปินส์
อือหือ
ครับครับ
ลงทุนมาก <laughs> เขียนมาเป็นภาษาไทยเลย
สุดยอดครับ
คำสวัสดีกัมพูชา
Please greet international fan เชิญครับ
Hello everyone สวัสดีครับ Welcome to Pond slash Phuwin Live นะครับ ก็ ตอนนี้ I have an exam เออใช่ช่วงนี้
ช่วงนี้ช่วงสอบ final ของมหาลัยใช่ของเด็กของมหาลัยแล้วก็สู้ๆนะครับผม
ช่วงสอบ final ใช่ของเด็กมหาลัยเออ ใช่
ถ้าเกิดใครท้อก็ดูปลาบนฟ้านะครับ
สอบเมื่อไหร่
เพิ่ง drop ไปหมดไม่ใช่
พรุ่งนี้
เพิ่ง drop ไป
<laughs> อีกหนึ่งวิเพิ่มอีกหนึ่งเหรอ
ไม่ drop ไปตั้งเทอมที่ผ่านมาทำยังไม่รอดเลย
อ๋ออ๋อ ไม่เราไม่มีสอบเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้โห
ไม่แต่เดี๋ยวก็ต้องไปเคลียร์ตามเคลียร์ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปลาบนฟ้ามีทั้งหมดกี่ EP มี12 EP ครับผม
12 ครับ
ก็ยังเหลืออีก8ตอนนะครับผม
อืม
ให้ทุกคนมาร่วมฟินกัน บอกได้เลยว่า
มีคนอยากให้
ยิ่งกว่านี้อีกอ่ะ
มีคนอยากให้ cover เต้น
เดี๋ยว ปีก็ใจอ่อนใช่ป่ะเดี๋ยวปีเขาก็ใจอ่อนอ่ะตอนนี้ปีเขาก็ใจ
อืม เอ้ยยังไม่รู้ยังไม่รู
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
้
นั่นแหละแต่ปีเขาก็ใจอ่อนตอนนี้เขายังแบบ
อืม เขายังไม่ยอมอ่ะเออ
เขายังไม่ยอมพูดง่ายๆคือยังไม่ยอมอ่ะ
ใครมันจะไปยอมง่ายๆของดีมันต้องแลกมาด้วย
จริงๆแล้วเจอสัตยาไปสักขนาดนั้นควรจะหวั่นไหวได้แล้วไม่ใช่แบบมา ใช่ไหมทุกคน
แหมถ้าอยากได้ของดีอ่ะ
ว่าไหม
มันก็ต้องใช้เวลาหน่อย
เมืองน่านกับสัตยาเขาเป็นเพื่อนกันอ่ะสัตยาก็ฮอตนะแต่ทำไมปีก็ถึงไม่ชอบอ่ะเนาะ
เอ้า ดู
โดนเมินแล้วหนึ่งไม่เมินนะครับ
ดูความหลง หลงเลย
ตัวครับหลงตัวเองไปหน่อยครับ หลงในสัตยาไปหน่อย โดน character ครอบงำไปหน่อย
Hi Indonesian fans ยอมยอมไปเถอะ
ใช่ยอมไม่เถอะ
ยอม ยอมยอมไปเถอะ
แต่ละตอนคือฮามากค่ะชอบเลยจริงๆแล้วผมรอดูแกงคิตตี้แล้ว
เออจริงๆเอาจริงๆผมว่าไฮไลท์ของความฮาคือแก๊งคิตตี้
ใช่
โดยเฉพาะใน EP หน้าอื้อหืออื้อหือ ไปต้องไปดูกันนะครับ
ไอฉากตีกลองก็ตลกนะจริงๆแล้ว
ไอฉากโอ้ยฉากกล่องกว่าจะได้
ตอนนั้นคือมันเป็นถ่ายไงนะเดี๋ยวเล่าดิ
เออไม่แต่กว่าจะถ่ายได้อะไอฉากกล่อง <laughs> คือแบบแทบตาย
คือมันเป็นตีกล่องใช่ป่ะ มันเป็นยังไงวะคือตอนแรกเขาเตะไม่มีใครอยู่ข้างใน
เออใช่
แล้วก็ให้ไปอยู่ข้างใน
ไม่คือตอนแรกอะกล่องมันมีอยู่สองกล่องใช่ไหม
อ่า
คือพ็อปมันมีอยู่แค่สองชุด
อืม
แล้ว ทั้งสองชุดอะไอ้พวกนั้นอะมันเตะจนกล่องมันแตกอะ กล่องมันฉีกไปเป็นชิ้นๆอะเออ
พวกนั้นนะ จำได้แต่ก็ต้องเข้าไปอยู่ใหม่เข้าไปอยู่
พี่ก๊อฟบอกมา
แล้ว ตอนนั้น
พวกมึงกูมีอยู่แค่สองอัน ก็ แล้วก็หลังจากอันนั้นถ่ายนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ต้องเข้าไปอยู่ในกล่องแล้วก็เอากล้อง insert เข้าไปอีก
แล้วใครเป็นคนเตะกล่องเตะกล่องอันนั้นเลยเป็นคนผลักผลักผลัก
<laughs> มีคนบอกเขย่าเขย่ากล่องจากข้างนอก นี่คือความยากลำบากของการถ่ายซีรีส์นะครับ
ครับผมแต่ว่า คือเรื่องราวสี่ตอนแรกมันก็จะยังไม่เข้มข้นมากยังเป็นเรื่องราวของความแบบ คนยังไม่เปิดใจอ่ะแต่พอหลังๆมาเดี๋ยวคนจะมีบางคนเริ่มเปิดใจนะครับ
แต่ถ้าจะเปิดใจยังไงก็ต้องไปดูนะครับ
ใช่ครับ
ก็
นั่นแหละครับ อีก8 EP ครับผม
อีกไปพี่
มีครับผมเอาว่ามีอ่ะมีตอนที่ปีปัตวีเปิดใจแล้วแบบ ชอบสัตยาแล้วมีครับผม นั่นแหละ
งั้นตอนนี้ก็
ใช่ละอีกสัก5 นาทีนะครับ
โอเค
5 นาทีเราไปกัน
บอกกับปอนใครข้างรักกว่ากันปอนครับ <laughs> ตอบแทนได้เลย
ถ้าเกิดไม่มีปอนก็ไม่มีปอนข้างรักก็ไม่มีสัตยาข้างรักอ่ะ เออเพราะว่าเราความข้างรักมันก็มาจาก inner ข้างในของเราด้วยไง
ตอบได้อย่างเต็มปากว่าคนที่ข้างรักที่สุดคือปอนครับ
ใช่
พูดจากประสบการณ์
ใช่แล้วครับ เออเปิดใจให้สัตยาเถอะใช่หลงตัวเองด้วยให้หมด
5นาทีทำอะไรดี
มีฟิลเตอร์แปลกๆน้องผู้วินไม่มีฟิลเตอร์แหละครับ
เดี๋ยวหาให้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่ทันแล้วครับเดี๋ยวไว้วันหลังคราวหลังกันเนี่ย
เนาะ
อันนี้ <laughs> ฟิลเตอร์แปลกๆครับเนี่ย
ฟิลเตอร์แปลกๆเดี๋ยวได้ฟิลเตอร์แปลกๆทีนี้
อันนี้แปลก ร้องคนไหนฟังไหนว่าวินลักสักท่อนแล้ว อยากเป็นคนนั้นคนที่ใช้นี่ดีสุดแล้วน่ารักละ
อยากเป็นคนนั้นคนที่ ผมไม่รู้เนื้อก็เลย
อะไรวะโอ้เพลงออกจากเพราะจำเนื้อไม่ได้เดี๋ยวเมืองน่านก็น้อยใจนี่เราชอบเมืองน่านจริงไหมเนี่ย
จำเธอรู้ เรื่อยไป
ชอบเมืองน่านแต่ร้องเพลงเมืองน่านไม่ได้
โดนทิมเฉย
อืม
ปกติน้องยังเรียก ว่าพี่ไหมก็
ไม่ครับ
แล้วแต่
จริงๆพูดตรงๆนะครับไม่ครับถ้าพูดตรงๆเลยไม่ครับ ครับไม่ค่อยเรียกพี่แต่ไม่เป็นไรครับผมเราไม่เป็นไรครับผม
ขอโทษครับ
เขาเรียกว่า
เด็กกระโปรง
เราสนิทกันไงก็ไม่ติดครับผม
ฟิลเตอร์ไหนที่ชอบ อืม
Sing please sing please sing please
สิ่งที่
พี่ภูวิน sing please
For Phuwin what's your อะไรคือสิ่งที่ชอบในตัวปี สิ่งที่ชอบในตัวปีเหรอ
ก็
เอาหมอก็ได้
จริงๆแล้วหมอเขาชอบปีที่ปีเป็นปีอยู่แล้วครับผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปปรับปรุงอะไรเพื่อใคร
อืมส่วนตัวผมชอบปีที่มันเป็นแบบ มันเป็นคนที่ เรียกว่าไง มันไม่คิดอะแต่มันทำอะ
อืม
<laughs> มันอยากจะทำมันก็ทำอะมันรู้สึกมันก็ทำอะ
ใช่
มันไม่ค่อยคิดอะก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเออมันมีความ
ก็อนาคตถ้าเกิดว่าช่วงโควิดซาซาแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันก็อยากเจอทุกๆคนครับผม
เออใช่จริงๆแล้ว
จริงๆแล้ว
ไม่ได้เจอแฟนคลับเลย
ไม่ได้เจอใครเลยจริงๆอ่ะ
ตั้งแต่เนี่ย
เอาจริงแล้วเราเคยจะเกือบมีโอกาสได้เจออยู่แต่เป็นเพราะโควิดเลยทำให้เลื่อนนะครับแต่พูดได้ไหมว่างานนั้นคืองานอะไรพูดได้ไหม
นู่นเลย เออ ทำให้ทุกคน เสียงเข้มหน่อยได้ครับพี่ปอน
โอ้ย อยากเผาคนจังเลย เอยอยากเผาคนที่ชื่อหลุยธนวินกับมีโอไตรอ่ะ
เฮ้ยหลุย ธนวิน
พอกับ อืม So many Korean fans love you guys.
จริงๆแล้วอยากไปเจอ
감사합니다 나도 사 랑해요
อยากลองไปเจอแฟนคลับต่างประเทศสักครั้งหนึ่ง
อยากเหมือนกันครับอยากเจอทุกคนเลย
อืม โอ้ขอโทษ
ถ้ามีโอกาสก็
<laughs> มีคนด่ามาแล้ว
ถ้ามีโอกาสก็ได้เจอทุกคนแน่นอนครับ
อืม
มาแล้วมาช้าแต่มานะแต่ว่าพี่ปอนกับจะไปแล้วนะ
อืมมาช้าแต่มาแต่จะไปแล้วเออ
ใช่
งั้นก็
เอาประมาณนี้แหละ ไงก็เป็นเอาเป็นว่าฝากติดตามปลาบนฟ้าเนี่ยนะครับผมพรุ่งนี้นะครับ
อืมไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
หมอเขาเป็นไงก็ต้องรอดูนะครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนมากครับผม
ส่วนปีเขาจะรับยังไงก็บอกเอ้ยก็เดี๋ยวรอดูบอกอะไรวะ <laughs> ผู้ไม่รู้เรื่องฮะ โอเค
ภาพลักษณ์
อืม งั้นไว้เจอทุกคนนะบ๊ายบาย
เดี๋ยว ครับผมบ๊ายบายครับ